นี่ เป็นไงครับ โอ้โห เหยื่อหลุดไปเลย สักครู่นะครับ นี่นะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับ Z เอ้ยนะครับ ทะลุกะโหลก ทะลุกะโหลกเลยครับ ส่งสายสักหน่อยนะครับ เทคนิคก็คือนี่นะฮะ การใช้เหยื่อปลอมนะครับ พื้นฐานนะครับ ขั้นเบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นเลาะเหยื่อผิวน้ำนะครับสำหรับเหยื่อผิวน้ำนะครับ ตอนนี้ ก็คือตีเลาะแนวเลยครับ แนวชิดตลิ่งเลยครับ ถ้าให้ดีนะครับ เราสามารถตีขึ้นฝั่งได้ เราตีขึ้นฝั่งไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเรายืนแนวอย่างนี้นะครับ เราก็ตีตีเฉียงออกไปข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็ลากเข้ามา เข้ามาให้มันตีชิดตลิ่งนะครับ เพราะว่าปลามันจะอยู่ริมริมตลิ่งครับ พวกปลาช่อนอะไรเนี่ยนะครับ ปลานักล่านะครับ เย็นๆอย่างนี้ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ริมตลิ่งนะครับ ถามว่าทำไมไม่ตีชิดตลิ่งไปเลยทีเดียว ถ้าเหยื่อตกปุ๊บ ถ้าปลาดุดุตกปุ๊บมันกัดก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเหยื่อตกแล้วมันตกใจหนีไปที่อื่น มันก็จะไม่ได้ตัวนะครับ ทางที่ดีเราก็ตีให้เฉียงออกไปข้างนอก หนีจากตลิ่งสักหน่อยครับ แล้วค่อยลากเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็รอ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 มานะครับ มีตัวก็โดนครับ เป็นโดนครับ เหยื่อ Z เอ้ยนะครับนี้หางบกไซส์ S นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ยอด